ผีเสื้อมาอีกแล้ว
<laughs>
ผีเสื้อมาอีกแล้ว
ทำอะไรกัน ทำอะไรกัน อุ้ยไม่เอาไม่เอาอันดา เอนโด ทำอะไรคะ
ดีด้ามาไหน
หืม
ดีด้า
ผีเสื้อ ภาษาอังกฤษว่าไง ผีเสื้อภาษาอังกฤษว่า butterfly
สีดำดูด้วย
เดี๋ยวมันจะแทงตาไม่เอาไปใกล้มัน ไปไปไป
เดี๋ยวฉันจะเต้นให้ดูนะ
หนูอยากกินอะไร
เย้ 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 เย
เว้ยมัน้จะเวียนหัว จะเวียนหัว
จ้าอยู่ได้เล่นได้
มันจะพลิกตาหนู
ทำอะไรเอ็นดู เอ็นดูทำอะไรเนี่ย
ไปไหนอะ
หืม
เสื้อมันหนีแล้ว
เอ็นดูทำอะไร
ไปไหนหนีที่ไหนอะ
มันหนีแล้ว
หนีที่ไหนอะ ทำไมไม่เห็น
สวัสดีคุณลุงหน่อยลูกสวัสดีจ้าคุณลุงหน่อยนู่นนู่น นู่นนู่นนู่นคุณลุงอยู่นู่นสวัสดีจ้าหน่อยเร็ว
ได้สิ
<laughs> เห็นไหมมองเห็นคุณลุงไหมนู่น สวัสดีจ้าคุณลุงเร็ว
จ้าหน่อยจ้าสวย ไปจ้าสวย ไปจ้าสวย ไปสวัสดีจ้าสวยๆเอ้ย
สวัสดีจ้าเร็วลูก ไหนล่ะเอ็นดู จ้าเป็นป่ะ อันดาจ้ายัง นักเรียนนะ
ทำอะไรแต่นะ
<laughs>
ร้านแต่ฉันมีชาหาบ้านก่อนนะ บ้านไหนก็ได้
ทำความดีดีมาก
อะไรเหรอพ่อ
หิน
หินอะไร
หินภาษาอังกฤษว่า
พ่อบิ
stone
โตน จะใส่นี้ไว้จะได้ได้เหรอบ้าหินแบบค่ะ
จ้า
ทำที่ไหนล่ะคะได้แล้วตั๊บตั๊บ ไหนไหน แล้วก็เอามา ให้เป็นลูกหัวใจ
ลูกหัวใจ